ครับผมตัวนี้เป็นรอกโอลิมปิกนะครับ เป็นโอลิมปิก cassette เป็นโอลิมปิก Let's go ครับ Let's go cassette เบอร์เจ็ดร้อยครับ ตัวนี้เอ่อผม ผมว่าจะซื้อ ผมว่าจะเอาไว้ทำเป็นอะไรนะครับ ผมก็รอตัว spool ที่มันเป็น spool สีทอง แต่รอก็ไม่มาสักทีก็ไม่รู้จะเก็บไว้แล้วปล่อยออกแล้วครับ ตัวเนี้ยตัว ขอบข้างบนเนี่ย มันเป็นโลหะนะครับ เป็น spool สองชั้น เป็นโลหะ ถ้าถอดออกมาแล้วเราบิด spool ด้านบนก่อน เผื่อนานาที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับนานาที่ยังไม่รู้เขาก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ บิด spool สวนทางมาครับ บิดออกมา อ่า มันก็จะออกมาเฉพาะ ตัวที่ใส่ ที่ใส่สายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแกนอยู่ในนี้ แกนจะเป็นแกนใหญ่ เป็นแกนใหญ่สองชั้น ตัวนี้มันจะมีทั้ง spool ที่เป็นอลูมิเนียมไอ้ spool ที่เป็นโลหะ สีทองครับ ตัวนี้เป็น เป็นน่าจะเป็นแบ็กกไลท์นะครับ อ่า อ่า เป็นแบ็กไลท์ เป็น ไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นวัสดุแบ็กไลท์ชนิดหนึ่งแข็งแรงทนทานนะครับ อ่า คล้ายๆกับวัสดุที่เอามาทำหลอดไฟครับนั่นนะเขาเรียกแบ็กไลท์ อ่า มาทำสวิตช์ไฟ เออ นี่ครับ นี่ข้างใน ตัวเนี้ย ตัว ตัวโลหะตัวเนี้ย มันจะมี สีมันจะ อ่า เป็นแบบ หลุดเยอะ สีลอกอะว่าง่ายๆมันเป็นสีลอก มันไม่ได้เป็นรอยอะไรนะ เป็นสีลอก เอาไป นะที่ทำสีเป็นก็เอาไปทำสีใหม่ได้นะ อ่า ตัวเนี้ย อ่า ใส่เข้าไป เป็นรอกที่แข็งแรงทนทานมากนะครับ โอลิมปิกตัวเนี้ย ระบบเขา ดีมาก มันให้วัสดุเกรดดีๆมาทั้งนั้นเลย อืม ตัว roller เห็นไหม roller เป็นเซรามิกสีชมพูเนี่ย มันซิลิคอนหรือเซรามิก ผมก็ยังฟันธงไม่ได้นะ เอาตีซะว่าเป็นเซรามิกแล้วกัน เนาะ เป็น เป็นสองชั้นด้วยเนี่ย เป็นสองชั้น อ่า ตัวฝามันก็ ให้ดูฝา ฝาที่กดฝาเนี่ย อ่า เป็น นี่เป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นฝาเหล็ก เป็นเป็นฝาธรรมดานะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะ ฝากดเขา ตัวแผ่นเพจบน บนฝานี่ไม่มีนะครับ <laughs> นะ เอา เอาอลูมิเนียมตัดแปะไว้ก็ได้ครับ หน้ารอกดีแข็งแรงมากครับ หน้ารอก ตุ่มกันกระแทกยังอยู่นะครับ ตุ่มตัวนี้อ๋อ อยู่ข้างเดียวอ่าตุ่มกันกระแทกมีข้างเดียว ครับ อ่ามาดู หมุนกันนี่ครับหมุน ตัวนี้จะหมุนมีเสียงกันกลับนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเสียงกันกลับแล้วมาฟังเสียงเฟืองกับเสียงนั้นกัน นี่ครับ เสียงเฟืองก็ยังยังเงียบๆอยู่นะครับนี่ จับไม่ถนัดรอบมันตัวใหญ่เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่า มันก็จะมี สักๆมือนิดๆเพราะว่ารอกมันเก่าแล้วจาระบีมันน่าจะแห้งข้างในนะครับ ผมว่าจะเอามาทำอะไรนั่นแหละ ก็แต่ก็ไม่มีเสียงเฟืองขึ้นมือนะครับ เป็นแค่จาระบีมันแห้งมันแข็งตัวแล้วมันแห้งมันไปจับอยู่กับเฟืองแล้วทำให้เฟืองมัน มันไม่เรียบแค่นั้นเองเนี่ยแต่แต่มันไม่มีเสียงนะเห็นไหมเนี่ย หมุนได้ปกติเลย ครับ หรือว่าใช้ไปนานๆสักพักหนึ่งเพราะจาระบีมันมัน มันถูกปั่นไปเรื่อยๆแล้วมันอาจจะ หลุดออกจากเฟืองก็ได้ครับ แขนตัวนี้ พับเก็บได้ นี่ครับ แขนใหญ่ๆเลยนะครับพับเก็บได้แขน นี่ครับ เขาให้ รอกมาแบบคุณภาพดีๆนะครับนี่น็อตหมุนลื่นๆเลยนะครับ อ่า แขนนี่ นี่ครับ ก็สภาพมันก็เอาไว้ใช้งานแหละครับเป็นรอกตัวหนึ่งที่แข็งแรงมาก ครับ ก็นานาลองตัดสินใจกันดูนะครับนี่อ่า ผมจะปล่อยในราคาถูกๆไปเอาให้นานาเอาไปใช้งานกันครับ ขอขอคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องสีนะครับเพราะมันมีแค่แค่สีอย่างเดียวเองอ่าดูดูเบรกลืมลืมเบรกเลยอ่ะ นี่ ครับ นี่ครับเบรก เบรกหนักมากครับผมบิดข้อมือหมุนเลยนี่เบรก นี่เบรกหนักๆเลยครับ เบรกต้องไม่ติดไม่ตายนะครับเบรกเขาจะหมุนได้ทางเดียวนะสปูเขาจะหมุนได้ทางเดียวเขาจะหมุนกลับไม่ได้นะครับ มันล็อกไว้ครับ จะหมุนทางปลาถ้าปลาดึงก็จะหมุนไปทางนี้ครับ ครับ ก็ เอาไปตามนี้เลยนะข้างหน้ายังสวยใสอยู่เลยเนี่ย ครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับ